สวัสดีทุกๆท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หมอรินจะให้ทุกท่านนะคะ เช็คดวงการเงินเช็คดวงโชคลาภนะคะ ว่าช่วงนี้การเงินของคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึง สิบห้า มีนาดวงการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เงินที่หวังไว้จะมีโอกาสได้หรือไม่ และก็จะมีโอกาสมีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆบ้างหรือเปล่านะคะ และถ้าการเงินติดขัดจะมีวิธีแก้ไขที่ดีขึ้นไหมนะคะ หมอรินนะคะ มีไพ่มาให้เลือก สาม ใบนะคะ นี่คือไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ไพ่ใบที่สาม เป็นการ random นะคะ การทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณ หรือว่าอาจจะไม่ตรงนะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ ให้ทุกท่านมีสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ ก่อนที่จะฟังคำเฉลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอรินโดยการกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่ง ช่วงนี้การเงินถือว่ามีเงินเข้าจริงนะคะ แต่ว่าเข้าแล้วก็มีรายจ่ายที่จะทำให้เราจะต้องเงินออก หรือว่าเป็นลักษณะเงินหมุนนะคะ เข้าซ้ายออกขวา ฉะนั้นช่วงนี้การเงินถือว่าก็ผ่านไปได้ แต่ยังไงก็ต้องใช้เงินด้วยความระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่ได้มาแล้วอาจจะต้องมีรายจ่ายบางอย่างที่อาจจะต้องเสียออกไป ฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ หาเงินได้แบบหลายมีรายได้นะคะ มีรายรับเข้ามาหลายทางนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถือว่าดีแล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรก็รู้สึกดีไปหมดนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสอง สำหรับในเรื่องของโชคลาภคุณมีโอกาสมีโชคลาภนะคะ ได้ลาภ โชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้อะไรมาแบบง่ายๆนะคะ ได้แบบไม่ต้องเสียเงินหรืออาจจะมีคนให้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายเมื่อได้เงินมาแล้วนะคะ อย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามถามในเรื่องของการเงินช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดกุ้มใจ หาทางหาทางออกให้กับตัวเองยังไม่เจอ อย่างแรกให้คุณมีสติในการแก้ไขปัญหานะคะ อะไรที่เป็นความจำเป็นมากๆสำหรับตัวคุณนะ ให้ใช้ตรงนั้นไปก่อน อะไรที่มันยังไม่จำเป็นช่วงนี้ให้ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ใช้เงินให้มีการวางแผนการเงินให้ดี เพราะว่าในช่วง สิบเจ็ดถึงสิบแปด วันในการทำนายอาจจะยังทำให้คุณมีความเครียดอยู่นะคะ อยากให้การเงินคุณราบรื่นนะคะ ช่วงนี้ให้คุณหมั่นปฏิบัติโดยการ หนึ่ง ตื่นเช้ามาใส่บาตรนะคะ สอง ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ สาม สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แผ่เมตตาให้ตัวเองแล้วก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์นะคะ ตามด้วยบทสวดมนต์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เช้าเย็นเก้าจบนะคะ การเงินที่มันความเครียดความวิตกกังวลก็จะค่อยๆดีขึ้น ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยได้ปฏิบัติเลยนะคะ ก็ต้องอดทนรอเวลานะคะ ก็ต้องเติมบุญให้ตัวเองก่อนนะคะ ทำให้บ่อยๆเรื่อยๆนะคะ ให้มีพลังและเดี๋ยวสิ่งต่างๆสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ถ้าถามจริงๆแล้วไม่ควรเสี่ยงนะ ถ้าคุณไม่ได้ฝันดีจริงๆนะคะ ไม่งั้นซื้อไปแล้วคุณอาจจะเครียดกว่าเดิม เพราะต้องหาเงินนะคะ มาใช้จ่ายในเรื่องของที่เราเสี่ยงดวงไปนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าทุกท่านจะเลือกไพ่เลขไหนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะ มีโชคแล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ